ตะลึงอาเซียนกันเลยทีเดียวครับสาวไทยเราเปิดไพ่ลับทำฟิลิปปินส์ช็อกลิโบโร่ไทยบินได้ครับเรียกว่าแมตช์นี้สาวไทยจัดหนักจัดเต็มเต็มระบบกันเลยทั้งวิภาวีทั้งไพ่ลับของเราเนี่ยมาเต็มทีมครับทำเอาฟิลิปปินส์เนี่ยหงายท้องหงายไส้กันเลยแล้วเวียดนามพูดถึงเราเป็นอย่างมากครับว่าเอ้ยชุดนี้เรามีผู้เล่นคนใหม่นะเป็นผู้เล่นที่คือหัวใจเกมรับของสาวไทยเราเลยซึ่งรูปเกมเกมนี้จะเป็นยังไงมาพูดคุยมาสรุปกันหลังเกมได้เลยนะครับโดยในเซตแรกครับที่ไทยเราพบกับฟิลิปปินส์นั้นเกมนี้เนี่ยเซตแรกโค้ชยะเองก็ยังส่งชุดผู้เล่นตัวหลักของเราลงสนามอยู่นะครับก็จะมีทั้งทัดดาวชัชชวนอัชราพรพรพันธ์แล้วก็อีกหลายๆคนครับอย่างพิพิชาเนี่ยก็ลงเป็นตัวจริงซึ่งสิ่งที่คาดไม่ถึงในเกมนี้ครับก็คือตำแหน่งลิโบโร่ของเราที่โค้ชยะนั้นเลือกที่จะใช้นิชากรครับซึ่งเป็นลิโบโร่ดาวรุ่งวัย 20 ปีเหมือนจะให้โอกาสดาวรุ่งกับเกมนี้นะครับการเจอกับฟิลิปปินส์เนี่ยเราเองก็มองว่าน่าจะไม่ใช่เกมที่ยากนะแต่พอแข่งออกมาแล้วฟิลิปปินส์ก็มีดีเหมือนกันนะครับเพราะผู้เล่นแต่ละคนของเขาส่วนใหญ่เนี่ยจะสู่ 180 up ทั้งนั้นแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมนี้ครับคือดีเกินคาดมากๆสำหรับลิโบโรดาวรุ่งของเราที่พุ่งรับเนี่ยเหนียวจริงๆครับพุ่งรับทุกจังหวะตัวน้องเองครับดูไม่ตื่นสนามเลยนะครับเล่นอยู่กับตำแหน่งของตัวเองบอลอยู่ไหนเนี่ยนิชากรอยู่นั่นครับมีจังหวะหนึ่งในเซตแรกที่เขาลอยตัวไปเซฟบอลครับบอลจะออกอยู่แล้วนะครับบอลกระเด้งออกมาแล้วบอลลอยไปสุดเส้นหลังเลยออกไปเลยแต่ว่านิชากรนั้นบินครับโอ้โหบินรับแล้วจังหวะนั้นเราเอาคืนมาได้แล้วก็ได้แต้มเฉยเลยซึ่งก็เรียกเสียงเฮกันทั้งสนามนะครับจังหวะนั้นสำหรับน้องนิชากรครับเป็นดาวรุ่งลิเบโรวัย 20 ปีซึ่งพอดูแล้วครับนี่แหละคือสิ่งที่ทีมสาวไทยเราขาดมานานก่อนหน้านี้เนี่ยลิเบโรของเราเป็นปิยนุชกับจิดาภานะครับแต่ว่าก็ทำได้ดีนะครับไม่ใช่ว่าเล่นขี้เลวขี้เหร่อะไรซึ่งทำได้ดีเลยแต่อาจจะไม่สดไม่ฟิตเหมือนกับน้องๆนิชากรนี่แหละครับที่ขึ้นมาใหม่โดยพอบอลแรกรับเราดีเนี่ยเกมก็เลยออกมาแบบลื่นไหลอย่างเห็นได้ชัดเลยพรพันธ์เองครับก็เลือกเล่นได้อย่างหลากหลายตามสไตล์ของตัวเองรวมถึงผู้เล่นตัวรุกของเราหลายคนเนี่ยก็พลอยดีไปด้วยอย่างชัชวรทัดดาวเองก็ตบกันมันมือเลยครับทั้งบอลเร็วบอลหัวเสาบอล3เมตรกลางเราก็มีมาหมดเลยครับสำหรับเซตที่1ซึ่งไม่ใช่ว่าฟิลิปปินส์เองมาแบบอ่อนให้เรานะครับคือเขาก็มาจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันสู้เราทุกจังหวะเหมือนกันครับอย่างช่วงต้นเกมเนี่ยเราหนีเขาไม่ออกนะสำหรับฟิลิปปินส์คือพวกเขาเองก็เล่นดีมากครับเกมรับเหนียวเกม defense เหนียวแล้วก็เกมรุกนั้นทำแต้มได้พอสมควรเลยอย่างโซโลมอนเนี่ยคนนี้ก็เป็นตัวหลักของเขาในการทำแต้มครับสูงมากอย่าลืมนะครับว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ของฟิลิปปินส์นั้น 180 up ทั้งนั้นเลย ส่วนสูงขนาดนี้ครับสร้างความปั่นป่วนให้กับสาวไทยเราพอสมควรเลย และรูปเกมที่เห็นเพิ่มเติมนะครับคือเซตแรกเราตีไม่ค่อยจะทะลุบล็อกของฟิลิปปินส์มากเท่าไหร่คือตีปั๊บเนี่ยได้แต้มนะครับแต่ว่ามันจะทุลักทุเลสักหน่อยเพราะจังหวะแรกของการตีเนี่ยหรือว่า first attack เราจะตีติดมือนะครับส่วนใหญ่เนี่ยติดบล็อกของผู้เล่นฟิลิปปินส์ครับหน้าบล็อกเขาสูงมากก็เลยต้องได้ 2-3 จังหวะตลอดแต่ว่าสุดท้ายสาวไทยเราเองก็ยังรักษามาตรฐานไว้ได้ครับเอาชนะฟิลิปปินส์ในเซตแรกไป 25-18 คือนำ1-0สำหรับเซตที่1ครับในส่วนของเซตที่2ครับเซต2เนี่ยไพ่ลับของเรามาแล้วครับซึ่งนั่นก็เป็นวิภาวีสีทองที่ถูกส่งลงสนามเป็นเกมแรกของเจ้าตัวเองครับในศึกซีวีลีกนะครับเพราะว่าในเลกแรกเนี่ยที่เวียดนามวิภาวีเองไปรายงานตัวกับสโมสรในลีกเกาหลีอย่างฮุนไดฮิลสเตทนะครับก็เลยไม่ได้มาร่วมแข่งขันตั้งแต่เลกที่1แต่ว่าเลก2นั้นพร้อมที่จะรับมือตู้เย็นจากเวียดนามแล้วนะครับซึ่งการลงมาของวิภาวีครับก็เจองานยากเลยเพราะว่าในการตีบอลของเราเนี่ยฝ่าบล็อกของฟิลิปปินส์ไม่ได้เลยครับฝ่าได้แหละบางจังหวะแต่มันก็ไม่แรงครับไม่ถึงขนาดที่เอาฟิลิปปินส์ลงนะเขาก็ยัง defense ออกมาได้แล้วก็ตอบโต้เราอยู่ตลอดนะครับซึ่งพอฟิลิปปินส์ตีเราเนี่ยเราแทบจะบล็อกไม่ค่อยได้เลยครับเพราะว่าเขาตัวสูงแล้วเกมบล็อกของเราเนี่ยต้องปรับจริงๆครับคืออย่างเจอกับเวียดนามเนี่ยเราก็บล็อกไม่อยู่เจอกับฟิลิปปินส์เซตนี้เราก็บล็อกไม่อยู่เหมือนกันสำหรับเซตที่2นะครับแต่ว่าจุดเด่นก็คือเกมรุกนั่นแหละครับเกมรุกของเราก็ยังพอมีดีอยู่ตัวตีเรามีหลายคนครับพอวิภาวีเนี่ยขึ้นตีไม่ได้ก็จะเป็นชัชโชออนพอชัชโชอนไม่ได้เนี่ยก็จะกลายมาเป็นพิมพิชยาครับหรือว่าพอพิมพิชยาไม่ได้เนี่ยก็จะกลายเป็นบอลเร็วอย่างทัดดาวกับมัธยาที่แทรกขึ้นมาทำแต้มนะครับโดยหลายคนเนี่ยก็โดดเด่นขึ้นมานะครับแต่ว่าความผิดพลาดของเราก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ในเซตนี้เกมเนี่ยไม่ได้กดดันเลยครับเกมรุกของฟิลิปปินส์เองก็ไม่ได้อันตรายขนาดนั้นแต่เราเนี่ยไปพลาดเองเยอะมากแต้มก็เลยไม่ขาดนะครับเราเองยังหนีเขาไม่ออกคือมีช่วงหนึ่งนะที่เรานำห่างไปแค่3คะแนนซึ่งการเจอกับฟิลิปปินส์เนี่ยมันต้องห่าง 4-5 แต้มครับการห่าง3คะแนนนั้นมันเป็นเกมที่สูสีมากๆในกีฬาวอลเลย์บอลนะครับและสิ่งที่แก้ไม่ตกก็คือความผิดพลาดของเราเนี่ยแหละครับที่ยังมีเห็นอยู่เยอะมากสำหรับเซตที่2ทั้งจากการเสิร์ฟทั้งจากลูกตีออกบ้างหรือว่าการแบบไม่ได้คุยกันไม่เข้าใจบ้างในจังหวะของเกมจุดนี้แหละครับที่เราผิดพลาดเยอะมากส่งแต้มให้กับฟิลิปปินส์เยอะมากๆจนแต้มเนี่ยออกมาสูสีกันนะครับและอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องปรับก็คือปรับในเรื่องของความเด็ดขาดในการทำแต้มนะครับทีนี้พอแต้มมันออกมาสูสีเนี่ยพรพันธ์เองก็เลือกที่จะใช้บอลเร็วในการโจมตีมากยิ่งขึ้นโดยที่ยัดในทัดดาวครับฟาดแบบต่อเนื่องหลายจังหวะซึ่งผลลัพธ์ก็ออกมาดีนะเราสามารถทำแต้มเพิ่มขึ้นมาได้ครับแต่ก็ยังมีความผิดพลาดให้เห็นอีกถึงแม้ว่าจะทำแต้มนำนะครับแต่เราก็ไปพลาดเสียแต้มให้กับฟิลิปปินส์แบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนให้แต้มกับฟิลิปปินส์ไปแบบไม่เหนื่อยครับให้เขาไปฟรีๆเลย มันสูสีมากๆนะครับแต้มเนี่ยโค้ชยาเองก็แก้เกมแล้วแก้เกมอีกก็แก้ไม่ตกเพราะว่าเรื่องของความผิดพลาดเนี่ยมันมีให้เห็นชัดเจนมากๆสำหรับเซตที่2นะครับจริงๆการเสิร์ฟของเราเนี่ยก็พลาดเยอะจังหวะตีเนี่ยเซตนี้ก็ตีผิดพลาดกันบ่อยมากครับเหมือนยังไม่ 100% แต่ว่าก็ยังดีนะครับที่เรายังเอาตัวรอดได้เอาชนะไป 25-23 ครับเนี่ยแหละครับสูสีไหมล่ะครับแต้มอีกเพียงแค่2คะแนนเนี่ยฟิลิปปินส์จะไล่ทันเราแล้วนะครับแต่โชคยังดีที่เรายังแบบไว้ใจได้สำหรับผู้เล่นตัวรุกของเราก็ปิดเซตไปเซตนี้ครับชนะไป 2-0 ต้องมาลุ้นกันต่อในเซตที่3แอดก็หวังว่าอย่างเซตที่3เนี่ยเราเล่นใน top form มากขึ้นนะครับขนาดเซตนี้มีวิภวีกลับมาก็ยังไม่โดดเด่นเท่าที่ควรครับเกมรุกเนี่ยเราพลาดเยอะมากก็มีแหละจังหวะที่ตีผ่านบล็อกตีทะลุบล็อกแต่มันน้อยครับส่วนใหญ่เนี่ยจะตีติดมือก็เลยต้องได้เล่นหลายจังหวะกันหน่อยในส่วนของเซตที่3ครับเซต3เนี่ยเริ่มเกมมาครับเกมรุกเราค่อนข้างเด็ดขาดนะคือเด็ดขาดมากขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยครับเหมือนโค้ชยะเองก็ไปติวเข้มในเรื่องนี้เพราะว่าเซตที่2เห็นแล้วครับว่าเกมรุกเรามันจบไม่คมพอหลายจังหวะเนี่ยตีติดบล็อกเอยหรือว่าตีออกเอยเซต2เนี่ยเราเรียกว่าพลาดเยอะมากแต่ว่าเข้าสู่เซต3เนี่ยเริ่มต้นมาเนี่ยเราจั่วหัวมาดีเลยครับโดยพิมพิชาที่ตบทะแยงครับโอ้โหตบครอสเนี่ยแรงจริงๆเซตนี้สาวไทยดูเล่นดุดันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับพยายามที่จะเล่นเกมรุกจังหวะเดียวคือเล่นให้มันเร็วแต่ก็ต้องยอมรับเกม defense ของฟิลิปปินส์ด้วยนะครับเพราะว่ารับเหนียวมากทีมเขาก็ไม่ได้ยอมแพ้เราง่ายๆเหมือนกันนะครับเหมือนกับว่าเราเองก็จะมาพิสูจน์ทีมเขาเองด้วยว่าอยู่ในระดับไหนของอาเซียนในตอนนี้ครับซึ่งฟิลิปปินส์เองแน่นอนแหละเบอร์ต้นๆอยู่แล้วครับสูสีกับเวียดนามจนเกือบแบบทำเวียดนามเนี่ยเหวอไปพักหนึ่งนะเจอเวียดนามในเลกแรกและเกมนี้พวกเขาเองก็เล่นดีทั้งเกมรับและก็เกมโต้เลยครับสำหรับฟิลิปปินส์ส่วนสาวไทยเราครับลูกสูตรก็เริ่มมีให้เห็นมากขึ้นครับมากกว่า2เซตที่แล้วที่แทบจะไม่เห็นเลยลูกสูตรของเราโดยเฉพาะบอลทับ X เนี่ยเรามีค่อนข้างน้อยสำหรับ2เซตแรกนะครับคือการเล่นลูกสูตรแบบทับ X เนี่ยมันถ้าทำได้นะยังไงก็ได้แต้มครับตามบล็อกยากมากเพราะว่ามันต้องโดนหลอกก่อน1จังหวะแต่ที่ยากกว่าก็คือจังหวะเนี่ยนะครับมันต้องพอดีกันจริงๆกับการเล่นถึงจะสมบูรณ์แบบไม่งั้นเนี่ยตีติดบล็อกหรือว่าตีออกได้เลยแล้วพอเราเริ่มเล่นไปเล่นมาเนี่ยบอลสูตรเราติดผู้เล่นเองก็มีความมั่นใจมากขึ้นเลยครับกล้าเล่นในจังหวะที่ยากและก็โดยเฉพาะบอลเร็วเนี่ยของวิมลรัตน์ที่เปลี่ยนตัวลงมาเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยครับคือวิมลรัตน์ลงมาแล้วเธอจะเป็นแนวแบบตวัดมือเร็วมากในการตีนะครับตีบอลเร็วเหมือนกันแต่ว่าตวัดมือเนี่ยเร็วกว่าประมาณ1จังหวะสำหรับวิมลรัตน์น่าจะครึ่งจังหวะแหละเร็วกว่าครึ่งจังหวะครับทำให้บล็อกเนี่ยตามไม่ทันจากนั้นถือว่าสร้างโมเมนตัมในเกมให้เราเป็นอย่างดีหลังจากได้วิมลรัตน์ลงมานะครับและหลังจากนั้นครับเกมรุกของเราก็บุกมาเหมือนพายุเลยทั้งชัชชูออนเอยพิมพิชาเอยทัดดาวเอยคือซ้ายขวามาหมดดุดันสุดๆในเซตนี้นะครับเรียกได้ว่าไร้ปานีกันเลยเพราะว่า2เซตแรกมันสูสีแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเซตนี้เราแบบเอาขาดเลยซึ่งก็ทำได้ดีมากๆครับจบเซตเราก็ชนะไปได้ 25-19 16 ถ้าถามว่าผู้เล่นคนไหนที่โดดเด่นในเกมนี้ก็ให้ตัวรุกแหละ ตัวหัวเสาอย่างพิมพิชยาครับที่นิ่งมากๆวันนี้เซต3เนี่ยตบทะลุบล็อกได้ตลอดครับส่วนเดี๋ยวคนหนึ่งก็ไม่พูดถึงไม่ได้แหละเด่นทุกเกมครับสำหรับชัชวอนโมกศรีขาดไม่ได้จริงๆครับจังหวะตีจังหวะที่เราต้องการแต้มเนี่ยชัชวอนต้องมาครับต้องมีคนนี้โดยเฉพาะการตีหัวเสาแล้วตีทะแยงย้อนมาเนี่ยโอ้โหสวยมากเป็นลูกชอบของชัชวอนเลยนะครับและอีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เหมือนกันก็คือลิโบโรตัวเก่งของเราครับเป็นน้องนิชากรวัย 20 ปีที่เพิ่งสัมผัสเกมแรกนะครับประเดิมเกมแรกเลยแต่ว่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมีความนิ่งครับคือเล่นทีมชาติชุดใหญ่เกมแรกนะแล้วก็ต่อหน้าแฟนๆเนี่ยเต็มสนามแต่กลับกลายเป็นว่านิชากรทำได้ดีมากครับลิโบโรดาวรุ่งของเราแบบนี้มีอนาคตแน่นอนครับสำหรับทีมชาติไทยยังไงก็ต้องรอตามกันต่อแหละครับกับแมตช์ต่อไปพบกับอินโดนีเซียในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมแฟนๆก็อย่าลืมมาตามเชียร์กันได้นะครับเอาล่ะส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับแอดด้วยครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปเลยนะครับบ๊ายบาย